I'm sorry, Dave. I'm afraid I can't do that.
I'm Spartacus. I'm Spartacus. I'm Spartacus.
Somewhere, huh? No, no, sir. Bullshit, it looks to me like the best somewhere, huh? No, no, sir. Bullshit, it looks to me like the best. Do you suck dicks?
Sir, no, sir.
Bullshit, I'll bet you could suck a golf ball through a garden hose.
Alex, being a good friend to you as always, the one man in this sore and sick community who wants to save you from yourself.
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน นี่คือ Art Talkative The Movie นะครับ วันนี้เนี่ยก็จะมาแบบไม่เป็นทางการซะหน่อย เพราะเนื่องจากเมื่อสัปดาห์ก่อนเนี่ยผมได้ทำคลิปเกี่ยวกับเบื้องหลังหนัง Paths of Glory เรียกว่าหนัง Masterpiece เรื่องแรกๆของ Stanley Kubrick นะครับ ซึ่งผมชอบหนังอันนี้มาก ซึ่งหนังนี้ก็มีฉายใน Prime ด้วยถ้าเกิดใครดูก็ไปดูนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ย จะมาพูดถึงประเด็นแยกที่น่าสนใจหนังเรื่องนี้ โดยเฉพาะประเด็นเรื่องการใช้ภาษาในหนัง ตอนหนังออกฉายเนี่ยแน่นอนว่าหนังก็ได้คำชมมาก แต่ด้านติก็มีนะครับหนึ่งในนั้นก็คือ หนัง setting ในฝรั่งเศส แต่กลับใช้ดารานำเนี่ยเป็นอเมริกันและตัวละครทั้งเรื่องเนี่ยพูดภาษาอังกฤษนะครับ มันทำให้เหมือนนักวิจารณ์บางคนหรือคนดูบางคนเนี่ยอาจไม่อินกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยว่ามันเกิดขึ้นในฝรั่งเศสจริงๆ มันเลยกลายเป็นเหมือนข้อติของหนังด้วย ซึ่งประเด็นนี้เนี่ยพอนึกไปนึกมาเนี่ยมันก็มีหนังหลายเรื่องที่ setting เนี่ยมันตัวละครในเรื่องไม่ได้พูดภาษาอังกฤษ แต่ด้วยความที่มันเป็นหนังอเมริกาหนังฮอลลีวูดตัวละครในเรื่องเนี่ยนอกจากจะไม่ใช่คนในพื้นที่เนี่ย เขาก็พูดภาษาอังกฤษกันนะครับ อย่างนอกจาก Paths of Glory เนี่ยก็มีหนังยอดเยี่ยมหลายเรื่องที่ใช้ทำแบบนี้เหมือนกัน โดยเฉพาะ Schindler's List หนัง Masterpiece ของ Steven Spielberg ที่ setting เนี่ยเกิดในโปแลนด์ในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 ออสการ์ชินเลอร์เป็นโปแลนด์แต่กลับได้เลียมนีสันที่เป็นรู้สึกจะเป็นไอริชใช่ไหมพูดภาษาอังกฤษ เลฟไฟที่เขาเป็นอังกฤษมาเป็นทหารเยอรมันนะครับเยอรมันเกิร์ตแต่หนังนั้นเนี่ยกลับไม่ค่อยมีข้อติเรื่องภาษาเท่าไหร่แถมตรงข้ามหนังได้คำชมอย่างมากได้ออสการ์ภาพยนตร์ยอดเยี่ยมด้วยผมก็จะมาพูดถึงประเด็นนี้กันครับว่าการใช้ภาษาในหนังเนี่ยที่ตัวละครเรื่องเนี่ยยิ่งสร้างจากเรื่องจริงด้วยเนี่ย ไม่ได้พูดภาษาถิ่นเขาเนี่ยมันเป็นปัญหาหรือเปล่าอะไรแบบนั้นนะครับ อย่างการใช้ภาษาอังกฤษใน Paths of Glory เนี่ย ถูกวิจารณ์เรื่องขาดความสมจริงนะครับ ตั้งแต่อะไร Los Angeles Times ในปี 58 นู่น เขาบอกเลยว่าการใช้ภาษาอังกฤษเนี่ยทำให้เหมือนเสียสมาธิไง แต่พอเวลาผ่านไปเนี่ยไอ้ประเด็นนี้เนี่ยก็ถูกลดทอนลง และยิ่งมี Schindler's List ที่พอมาดูในหมวดวิจารณ์เนี่ยก็ไม่ค่อยมีใครติเรื่องการใช้ภาษานะครับ เพราะเนี่ยตัวหนังโดยรวมเนี่ยมันดีมากอยู่แล้ว ดีจนคนลืมหรือแบบไม่สนใจไปเลย ซึ่งสาเหตุที่ Schindler's List เองเนี่ย เลือกจะใช้ภาษาอังกฤษในเรื่องเนี่ยส่วนหนึ่งเลยคือหนังฮอลลีวูดและ2 สปีลเบิร์กเนี่ย จริงอยู่ว่านี่คือหนังแบบยังไงหนังเกี่ยวกับการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์เนาะมันน่าจะขายยาก และหนังเนี่ยทุนมันก็ไม่ใช่ทุนต่ำยังไงหนังทุนปานกลางนะครับยังไงสปีลเบิร์กก็ต้องการขายหนังด้วยแหละ และคนอเมริกาก็รู้อยู่จนถึงปัจจุบันนี้ก็ยังมีอยู่ว่าคนอเมริกาหลายคนยังไม่อ่านซับไตเติลกันนะครับดังนั้นสปีลเบิร์กเนี่ย ทำหนังฮอลลีวูดมันก็ต้องขายฮอลลีวูดนะครับ จึงไม่แปลกที่เขาเนี่ยเลือกจะใช้ภาษาอังกฤษเป็นภาษาในหนัง แต่ด้วยการกำกับที่ดีอยู่แล้ว จึงไม่มีใครบ่นกันนะครับ และส่วนหนึ่งที่ไม่มีใครบ่นมากก็คือ ก็คนขาวมันเล่นเป็นคนขาวเหมือนกันเนี่ยที่อยู่ว่าเป็นคนละคนละพื้นที่กันคนละภาษากันแต่น้อยก็เป็นคนขาว คนดูเลยรู้สึกไม่ตะขิดตะขวงอะไรนะครับ นึกภาพแบบตัวละครเรื่องจริงเป็นคนขาวแล้วคนดำมาเล่นดินั่นแหละเหมือนในปัจจุบันเนี่ยเนาะ แต่ก็ใช่ว่าเท่าที่จำได้หนังบางเรื่องที่ setting เป็นคนดำ
There is no such thing as
ก็ไม่ได้หมายความว่าคนคนนั้นจะเป็นคนในพื้นที่นะครับ อย่าง Black Panther ของ Marvel เองเนี่ยตัวละครทีชัลล่ากับเหล่าวากันดาเนี่ยอยู่ในแอฟริกาใช่ไหมแต่เท่าที่รู้มานักแสดงหลายคนคนดำในหนังเรื่องนั้นเนี่ยไม่มีใครเกิดในแอฟริกานะ เพราะว่าไงคนดำปัจจุบันก็มีกระจายหลายพื้นที่เนาะอย่างอเมริกาเนี่ยก็เรียกอะไรนะแอฟริกันอเมริกันนะครับแต่พวกเขาไม่ได้เกิดใน แอฟริกา และไม่ใช่สำเนียงเดียวกับชนเผ่าอะไรในพื้นที่ด้วยไง แต่ด้วยความที่นั่นแหละเราก็ใช้คนดำมาเล่นเนี่ยก็เลยไม่มีปัญหาอะไรนะครับ และอาจจะมีการแบบฝึกการพูดสำเนียงแบบวากันดาด้วย หรืออย่างเรื่องล่าสุดที่ประเด็นอาจจะแตกต่างกันนิดนึง แต่ก็โดนด่าเหมือนกันอย่าง Emilia Pérez นะครับ หนังที่ปัจจุบันนี้คนก็ไม่ค่อยด่าเรื่องภาษาแล้วก็คงด่าเรื่องอะไรประเด็นในหนังแล้วก็ตัวนักแสดงมากกว่านะครับ แต่เท่าที่จำได้มันมีดราม่าที่ว่านักแสดงสมทบหลายคนเนี่ยไม่ใช่คนแบบเม็กซิกันจริงๆไงพูดกับคนฝรั่งเศสอะไรแบบนั้น แต่ Emilia Pérez เนี่ยโดนติเรื่องอื่นซะมากกว่า แต่แล้วก็ตามส่วนใหญ่ Paths of Glory กับ Schindler's List เป็นหนังเก่าไงไอ้ประเด็นเรื่องภาษาจะมีบ้าง แต่คงไม่น่าดราม่าถึงตอนนี้ อย่างที่ Emilia Pérez เป็นนะครับ ที่ใช้นักแสดงหลายคนเนี่ยเป็นสเปนมาเล่นเป็นบทเม็กซิกัน แล้วอย่างอะไรเซนาโกเมสเนี่ยที่หลายคนผมไม่ได้ดู Emilia Pérez นะ แต่คนบ่นว่าสำเนียงเธอเนี่ยมันยังไม่ดีพออะไรแบบนั้นนะครับ และคนเม็กซิกันก็ไม่พอใจหนังเอามากๆด้วย ดังนั้นมันจึงไม่แปลกที่ปัจจุบันเนี่ยเขาเริ่มจะเรียกว่าไงนะ ชนชาติมันสำคัญมากขึ้นเนาะประมาณว่าถ้าทำหนังชาตินั้นเนี่ยก็ควรให้คนชาตินั้นมาแสดงนำอะไรแบบนั้นนะครับ มันไม่เหมือนสมัยก่อนแล้วที่ยังพอแบบผ่านได้ แต่แรกก็เหมือนที่ Schindler's List เป็นนะครับถ้าหนังมันดีพอคือดีโคตรๆอ่ะ คนดูก็จะลืมไปเองนะครับว่า ตัวละครในเรื่องเนี่ยไม่ได้พูดภาษาเมนะครับ ดังนั้นก็กลับมาสู่ Paths of Glory ไงที่เอาจริงในเรื่องก็มีคนฝรั่งเศสนะแต่เขาก็ไม่ได้พูดฝรั่งเศสก็พูดแบบภาษาอังกฤษสำเนียง ฝรั่งเศสไปนะครับ
Suppose we just make it a dozen. Error of judgment on our part. On the other hand, if your men had been a little more daring, they might have taken it. Who knows? In any case,
แล้วอย่างนึงก็คือ Paths of Glory เป็นหนังที่โจมตีกองทัพฝรั่งเศสดังนั้นหนึ่งเลยหนังไม่ได้ถ่ายฝรั่งเศสแน่นอนถ่ายไม่ได้แล้วผมก็เชื่อว่าก็คงไม่ค่อยมีนักแสดงฝรั่งเศสคนไหนกล้ามาเล่นอะไรแบบนี้อยู่แล้วและอย่างเคิร์กดักลาสที่เป็นพระเอกนำของเรื่องเนี่ยเขาก็เป็นคนโปรดิวเซอร์หนังอันนี้ด้วยเป็นผู้ร่วมลงทุนด้วยไงดังนั้นจึงไม่แปลกที่แกจะได้มาเป็นตัวพระเอกหนังเรื่องนี้เพราะแกเป็นผู้ออกทุนสร้างแต่แล้วก็ตามกาลเวลามันก็พิสูจน์เนาะว่า ถ้าหนังมันจะดีอ่ะคือหนังแบบมันดีโคตรๆอ่ะไอประเด็นเรื่องภาษาบางครั้งบางทีมันก็กลายเป็นเรื่องแบบ nitpick เฉยๆนะครับเพราะอย่างน้อยก็เอาคนขาวมาเล่นเป็นคนขาวนะครับ อย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้เนาะถ้าเกิดเอาคนคนละสีผิวกันมาเล่นเนี่ย คงที่เหมือนปัจจุบันนี้นะครับ ก็ประมาณสั้นๆเนาะเกี่ยวกับประเด็น Paths of Glory นะครับแล้วท่านผู้ชม มีหนังเรื่องไหนบ้างที่แบบเฮ้ย setting เนี่ยอยู่อีกประเทศหนึ่งพูดอีกภาษาหนึ่งแต่นักแสดงเรื่องเนี่ยกลับพูดภาษาอังกฤษก็มาคอมเมนต์กันได้นะครับ จริงๆมันก็เหมือน นเรศวรหรือเปล่า ผมก็ไม่ได้ดูนานแล้วตำนานสมเด็จพระนเรศวรเนี่ยเพราะเอาจริงตัวละครหงสาก็ควรจะพูดภาษาพม่าใช่ไหมแต่เรื่องเราก็เห็นว่าเขาเลือกจะพูดภาษา ไทยแบบสมัยก่อนกันแต่นี่ก็ไม่แน่ใจว่าเขาพูดกันอย่างนั้นจริงหรือเปล่านะครับ ก็ประมาณเนาะแล้วท่านผู้ชมคิดเห็นยังไงมีหนังเรื่องไหนบ้างที่มีประเด็นแบบนี้และมันดีบ้างหรือไม่ดีก็มาคอมเมนต์กันได้นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์กันเยอะเจ้า Art Talkative ก็ทำ Art Talkative The Movie เนี่ยทำ2คลิปนะครับในสัปดาห์ อย่างอะไรวันพุธก็จะเป็นเนี่ยเบื้องหลังหนังของ Stanley Kubrick ส่วนวันเสาร์เนี่ยก็จะเป็น10อันดับหนังนะครับก็ฝากติดตามกันได้สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ